สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเข้ามานะฮะ เข้ามากัน หลายๆคนเข้ามานะครับ ขออนุญาตกดแชร์นิดนึงครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแสดงตนหน่อยฮะ มาคุยกันหน่อยครับ วันนี้เรามีอัปเดตเกี่ยวกับโปรโมชั่นดีๆนะฮะ จาก 300 Garagelife Showroom นะฮะ ก็เป็นตรุษจีนแล้วกันโปรตรุษจีน รถ สูงสุดครึ่งล้านอะ รถครึ่งล้านครับ รถครึ่งล้านหมายความว่าไม่ใช่ครึ่งล้านนี่นะ ครึ่งล้านบาทฮะครึ่งล้านบาทนะฮะอ่ะ38ท่านขอคนละ1แชร์ครับ38ท่านขอคนละ1แชร์ครับ48ท่านขอคนละ1แชร์แล้วกันวันนี้เป็นการไลฟ์ Facebook เพื่อบอกเกี่ยวกับโปรโมชั่นของ 300 Garagelife Showroom นะฮะที่มีส่วนลดตั้งแต่ 100,000 บาทจนถึง 500,000 บาทครับ ผมต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราจะเอาลดราคาแบบสุดเหวี่ยงสำหรับใครที่อยากจะได้รถช่วงตรุษจีนนะฮะเรามีการเคลียร์สต็อกบ้างลดราคาบ้างเข้าเนื้อบ้างถัวเฉลี่ยกันไปครับสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้66ท่านขอคนละ1แชร์สวัสดีคุณอัจฉาฮะสวัสดีคุณกิติกรสวัสดีคุณณัฐกรสวัสดีคุณธนิตนะฮะขอคนละ1แชร์เป็นกำลังใจให้เราหน่อยฮะคนละ1แชร์1คอมเมนต์ครับ การที่คุณเข้ามาไปคอมเมนต์ให้กับพวกเราเนี่ยเราจะมีกำลังใจในการทำงานมากมายเลยนะฮะสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วพิมพ์คอมเมนต์หน่อยหรือถ้าคุณดู relive ใน YouTube ตอนนี้อยู่นะฮะก็พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะฮะยาวๆพอคุณอ่านปุ๊บคุณใส่คอมเมนต์เลยคุณใส่คอมเมนต์ให้ผมก่อนแล้วกันนะฮะก็แล้วก็ใครที่ดู YouTube อยู่นะฮะรบกวนนะฮะกดแจ้งเตือนใหม่กดติดตามใหม่กด See First ใหม่กดสั่นกระดิ่งใหม่ให้อีกรอบหนึ่งนะฮะเพราะว่า Facebook ไอ้ตัว YouTube เราเคยโดนแฮ็กพอโดนแฮ็กไปปุ๊บพวกการแจ้งเตือนหรือทุกอย่างเนี่ยมันจะหายไปรบกวนกดแจ้งเตือนกดทุกอย่างด้วยนะฮะอ่ะเรามากันเลยฮะสวัสดี FC จะเป็น FC กำไรใจดีนะฮะอ่ะ วันนี้เราเริ่มเลยแล้วกันไปแบบรีบๆเพราะว่าวันนี้ผมมีถ่ายของต้องมีนะฮะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะไปที่ไหนวันนี้เราจะมีอัปเดตสต็อกรถแน่นๆเลยจาก300 Garagelife Showroom นะฮะอ่ะคันแรกเลยแล้วกันฮะรถ 200,000 บาทฮะคันนี้รถ 200,000 บาท Alfa Romeo ฮะ156แต่ง GTA ทั้งคันภายในสวยชุดแต่งสวยฮะล้อแม็กสวยเครื่องเสียงสวย renovate มาหมดแล้ว restore มาแล้วนะฮะไม่รวมเลขทะเบียน 299,000 บาทไป จาก 499,000 บาทเหลือ 299,000 บาทไปไม่รวมเลขทะเบียนนะฮะคันนี้สีแดงเดิมสวยกิ๊บรถสวยจัดถ้าใครหาอยู่คุณไปซื้อรถคันละแสนบาททำให้ตายก็ไม่ได้แบบนี้ฮะคันนี้ต้นทุนผมซื้อมาเกือบ 300,000 บาททำไปอีกแสนกว่าบาทวันนี้ผมขายขาดทุน 299,000 บาทเท่านั้นฮะ สวัสดีครับแชมป์ขอบคุณนะฮะสวัสดีทุกท่านเข้ามาดูแล้วขอคนละ1แชร์แล้วกันนะฮะอ่ะไปกันต่อครับรถคันนี้ Honda Prelude Honda Prelude ย้ำนะฮะ Honda Prelude คันนี้เครื่อง F22 นะฮะเดิมๆ restore เหมือนรถนะปัจจุบันนะตอนนั้นนะครับ รถคันนี้เดิมบางน้ำบวชเลยฮะเดิมจริงๆราคาที่เคยตั้งขาย 399,000 บาทคันนี้ผมซื้อรถมาเกือบ 300,000 บาท restore ไปเกือบ2ประมาณ 150,000 ถึง 200,000 บาทโดยประมาณนะสีใหม่ภายในใหม่เครื่องใหม่ยกออกมา overhaul ใหม่หมดทุกอย่างแล้วรถเดิมๆถ้าคุณจะหาทำเองเกินแน่นอนราคานี้เอาไปเลยฮะ 349,000 บาทครับลดไปเลย 50,000 บาท 349,000 บาทนะจะ อัลฟาจัดได้ไหมนะฮะอัลฟาจัดได้ประมาณ 150,000ครับอัลฟาจัดได้ประมาณ 150,000นะฮะ สวัสดีน้องมาร์คครับทีมงานขอคนละ1แชร์ฮะผมรู้ว่าทีมงานช่วยกันดูอยู่นะฮะเป็นกำลังใจช่วยกันหน่อยนะฮะขอคนละ5แชร์ได้ไหมตามกลุ่มรถนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ ดูดิทีมงานต้องช่วยกันนะฮะขอคนละ5แชร์นะฮะ ตอนนี้190กว่าท่านนะครับ พิมพ์คอมเมนต์หน่อยผมไม่เห็นคอมเมนต์เด้งเลยนะฮะพิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจหน่อยละกันคันนี้ 349,000 บาทสีทำแล้วภายในทำแล้วเครื่องทำแล้วคันนี้ออกงานคายคอฟฟี่ไม่ขี้เหร่แน่นอนรถเดิมท่อเดิมล้อเดิมยางเดิมภายในเดิมวิทยุเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะฮะ ได้มาจะเก็บ clean เลยครับลุยเลยฮะคันนี้ลุยเลยฮะ ลุยเลยนะฮะผมบอกก่อน 349,000 บาทลดจาก 399,000นะฮะตอนแรกผมเคยตั้ง 499 ด้วยวันนี้ผมจะลดเหลือ 349,000 บาทนะฮะเฉพาะช่วงตรุษจีนนี้เท่านั้นนะฮะ ช่วงนี้ตรุษจีนเท่านั้นนะฮะอ่ะ MX5 MX5 ครับ MX5 NC2 ฮะคันนี้ NC2 นะฮะสีแดงเดิมจากโรงงานรถสภาพสวยครับคันนี้รถศูนย์ 90,000 กิโลมี warranty ซ่อมศูนย์ให้คุณอีก1ปีเต็ม warranty ทุกอย่างเลยเราเคยตั้ง 1,390,000 บาทเอาไปเลย 1,250,000 1,250,000 บาทด่วนนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่ของลูกค้าฟรี warranty นะครับเป็นให้คุณ1ปีเต็มคันนี้ 1,250,000 บาท 1,250,000 บาทครับด่วนนะฮะ 1,250,000 สวัสดีจากกำแพงเพชรครับสวัสดีจาก FC นครศรีธรรมราชขอคนละ1แชร์ 1,250,000 บาทฮะลดไปให้เลยฮะ อ่ะเราไปกันต่อครับเราไปแบบเร็วๆนะฮะ Mercedes-Benz C 200 Compressor ปี 11 ราคาตั้ง 699 ฮะ 699 นะฮะลดเหลือ 639 นะฮะวันนี้นะฮะเอาไป 539,000 บาทเท่านั้นฮะ 539,000 บาทฟรี warranty คุณด้วย นะฮะขัดสีเคลือบแก้วให้ด้วยถ่ายของเหลวให้ด้วยฮะ มาไม่มีคอมเมนต์เลยพิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจหน่อยนะฮะพิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจหน่อยนะครับอ่ะ คันนี้ฮะ C 200นะฮะสีบอลนะฮะ C 200สีบอลครับ คันนี้ราคา 539,000 บาทนะฮะ สนใจคันไหนพิมพ์คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวทีมงานผมจะตอบหมดนะฮะมีแอดมินคอยตอบนะฮะร้านนี้ดีทุกคันขอบคุณนะครับอ่ะต่อไป E-Coupe E-Coupe ครับ ตั้งอยู่ 1,490,000 บาทนะฮะ ลดโปรนะฮะคันนี้เป็น E 350 CDI ถูกที่สุดในตลาดเอาไป 1,250,000 ลดไป 240,000 1,250,000 ขายขาดทุนนะ 1,250,000 ฮะ เบาะแดงหลังคาแก้วไม่เคยลดกว่านี้แล้ว 1,250,000 บาทบอกเลยว่าโคตรถูกครับ E 350 CDI สีขาวเบาะแดงไมล์แสนกว่าโลฮะ 1,250,000 บาทจัดไฟแนนซ์เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าฟรี warranty คุณ1 ปีเต็มไปด้วยจัดให้ฮะ ต่อไปคันนี้ SLK ครับ SLK ครับ SLK คันนี้นะฮะ สีดำยังอยู่ไหมที่สีดำขายไปแล้วครับ SLK คันนี้ตัวสุดท้ายก่อนเป็นโฉมตั้ง 1,90,000 กันฮะ วันนี้เอาไป 950,000 พอไม่ลดแล้วนะฮะราคาเน็ต 950,000 warranty คุณด้วย1 ปีเต็ม 950,000 พอฮะ 950,000 ราคา 950,000 วันนี้ถ้าคุณจะเปรียบเทียบรถ SLK 800,000 มี 900,000 มี 1,90,000 มีคันนี้ต้องไปเปรียบเทียบกับรถ 1,90,000 นะต่อวันนี้ผมขาย 950,000 พอฮะ 950,000 รถแบบเดือดๆนะฮะ 950,000 ฮะอ่ะ ต่อไปฮะ RX8 RE มาย่าฮะ เคยตั้ง 990,000 ฮะ 990,000 ฮะ ราคาวันนี้เอาไป 700,000 พอฮะ เอาไป 700,000 ไม่มี warranty ขายตามสภาพนี้เลยนะฮะไม่ถอดของสักชิ้นครับ แอดมินนะฮะทีมงานนะฮะจดราคาที่ผมพูดไว้ด้วย เฉพาะดูจากในไลฟ์สดนี้หรือ relive นี้เท่านั้น ไม่เกินผมให้เวลาไม่เกินวันที่15 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะฮะราคานี้ 700,000 ราคา net price สำหรับ i8 700,000 สำหรับ net price i8 ใครที่ดูอยู่นะฮะพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยหน่อยผมไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะฮะอ่ะคันนี้ไอเมย่าแท้รถแท้ทะเบียนแท้ 700,000 เท่านั้นขายตามสภาพนี้เลยไม่มี warranty แรงสิ้น 700,000 เท่านั้นฮะของไม่มีถอดสักชิ้นให้สภาพนี้เลย 700,000 เท่านั้นจาก 999,000 บาทลดเหลือ 700,000 เท่านั้นฮะ ลดเหลือ 700,000 เท่านั้นนะฮะอ่ะ ดิกสัน 350Z ฮะ 350Z คันนี้จาก1,49,000ลดเหลือ1,290,000เอาไป1,250,000ฮะ1,250,000เดี๋ยวทีมงานจดราคากันไว้ด้วยนะฮะ จดราคากันไว้ด้วยนะเดี๋ยวมาดู Relive กลับอีกทีหนึ่งก็จดราคาไว้ด้วยสนใจคันไหนโทรมาเปิดทุกวันไม่มีวันปิดนะฮะร้านอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะฮะพระราม 2ถนนกาญจนาภิเษกขายแม่งเดือดๆครับมา โลตัสครับ โลตัสมีคนทักมาแล้วนะฮะโลตัสมีคนทักมาแล้วโลตัสขายอยู่ 2,390,000 บาทฮะ โปรเหลือ219ฮะแต่วันนี้ก่อนถึงวันที่15นี้เท่านั้นนะฮะก่อนถึงวันที่15นี้เท่านั้น1,999,000 restore ไป 500,000 กว่าบาทรถซื้อมา1.7 ล้านทำไป 500,000 วันนี้ผมขายเคลียร์สต็อกฮะ1,990,000 บาทย้ำอีกรอบนะฮะ1,990,000 บาทครับจับสำหรับเจ้าโ Lotus Elise S คันนี้ฮะ1,990,000 บาทฮะ1,990,000 บาทเฉพาะก่อนวันที่15นี้เท่านั้นนะฮะให้สภาพนี้เลยยกเว้นเลขทะเบียนถอดคืนนะฮะเลขทะเบียนของสมบัติผมเองนะครับอ่ะบีดไม่ได้ลดราคารถเพื่อนฝากขาย1,090,000ฮะ Honda Beat ครับ350เกียร์ธรรมดาหรือไม่ฮะเกียร์ออโต้ครับ Porsche Boxster คันนี้ฮะ restore มาใหม่แล้วเคยตั้งขาย 3,190,000 บาทฮะเอาไปวันนี้นะฮะเอาไปวันนี้เลยราคาวันนี้ 2,790,000 บาทครับ 2,790,000 บาททุน3 ล้านฮะแต่ขาย 2,790,000 บาทฮะ 2,790,000 บาทจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะฮะเอารถคันนี้ขาย เงินสดเท่านั้นนะครับแต่คันอื่นมีจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะสามารถพูดคุยได้ 2,790,000 บาทเท่านั้น 2,790,000 บาทเท่านั้นครับอ่ะต่อไป BM ราคาก่อนวันที่15 นี้เท่านั้นนะฮะ BMW 320 เปิดประทุน E46 รถเป็น E46 เปิดประทุนแท้ไม่ได้ดัดแปลงใดทั้งสิ้นแต่เป็นรถจดประกอบ 1,590,000 บาทวันนี้เอาไป 1,290,000 บาทฮะจัดไฟแนนซ์ได้1 ล้านบาท 1,290,000 บาทฮะราคา net price ทั้งหมดไม่ต้องมาต่อแล้วนะไม่ให้แล้วนะคือรถแบบโคตรโหดแล้วนะฮะโคตรโหดเลยนะฮะ1,290,000 บาทให้ครบทุกอย่างเลขทะเบียนด้วยชุดแต่งให้ไปหมดคันนี้นะคนที่ดูนะฮะผมซื้อรถมาแล้วบาทแต่งไป 600,000 ฮะวันนี้ผมขาย 1,290,000 บาทครับ 1,290,000 บาท300ท่านขอคนละ1แชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยผมลดโคตรๆแล้วผมลดให้โคตรๆเลยนะฮะอ่ะ FT86 FT86 เคยตั้ง 1,590,000 บาทฮะ ลดเหลือ149อัน145ฮะวันนี้เหลือ145เท่านั้นฟรี warranty และแคมเปญให้คุณนะฮะ 1,450,000 บาทยางใหม่ โช้คใหม่ไฟหน่อยสีใหม่เคลือบแก้วสปาภายในติดฟิล์มใหม่ด้วย 1,450,000 บาทฮะ 1,450,000 บาทครับมา เรามาดูข้างนอกต่อฮะ ไปกันเร็วๆนะฮะเราไปกันเร็วๆรีไลฟ์นี้จะมีผลถึงวันที่15นี้เท่านั้นหรือไลฟ์ Facebook นี้มีผลถึงวันที่15นี้เท่านั้นนะฮะไม่มีใครคอมเมนต์เลยนะฮะตอนนี้ผมไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะฮะ ผมไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะฮะไม่เด้งเลยนะฮะ300กว่าท่านขอคนละคอมเมนต์หน่อยพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันครับคาเยนดีเซลผมครับวันนี้มีคนมาดูแล้ว ผมจัดโปรจาก 3,690,000 บาทฮะเอาไปนะฮะวันนี้ก่อนที่15นี้เท่านั้นด่วนนะฮะคาเยนดีเซล Harman Edition ของแต่งเกือบล้าน 2,990,000 บาททุนผมซื้อมีเอ็กโฮมคาร์มา 3,450,000 บาท
ถึงวันที่15
ถึงวันที่15นี้ทักพลินเอกมาได้เลยซื้อมา3ล้านกว่าวันนี้ผมขาย 2,990,000 บาทฮะ 2,990,000 บาทภายในวันที่15นี้เท่านั้นอยากได้ราคาต่อกันมาราคานี้ผมไม่ขายวันนี้ผมจะขาย 2,990,000 บาทราคา net price ฮะ ราคา net price นะฮะ ราคา net price นะฮะเราจะไปกันแบบดุเดือดนะฮะเราจะไลฟ์ Facebook ดุเดือดอ่ะ โตโยต้าคันนี้หลุดจองนะฮะหลุดจองผมจบลูกค้าไปในราคานี้ผมขายราคานี้เลย ราคาขาย 699,000 บาททำโปร599ฮะผมจบลูกค้าไป 550,000ฮะ 550,000เท่านั้นมาเอาไปเลยพร้อมส่งทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว 550,000 550,000เท่านั้นมา ต่อไปฮะ RCZ CRZ ผมขาย 999,000 บาทเดิมๆแบบนี้แต่ถ้าคุณจองโปรเจกต์ผมนะผมให้ของแต่งอีกเกือบประมาณ 150,000 ถึง 200,000 นะฮะขายราคานี้เหมือนกัน 990,000 บาทแต่ผมจะมีแต่รูปโปรเจกต์ผมให้ถ้าคุณใจกล้าจองให้ผมจบราคานี้เหมือนกัน ใจถึงอ่ะโปโย 2.6 cc ตอนแรกจะตั้ง 500,000 กว่าไม่เอาเหลือ 499 ถ้าจบภายในวันที่15 นี้ราคา net price นะฮะราคาเท่าไหร่45 45ฮะ45ครับ Honda ดันจองแล้ว เป็นทำอะไรนะคนเซ็นใบค้าของเก่าฮะ พี่สันติจองแล้วนะฮะ ตั้ง 200,000 กว่า เอาไป180,000ไป 180,000ขายเดี๋ยวซ่อมเกียร์ให้ด้วย 180,000ขาย
180,000เลย
180,000ขาย 180,000ขายซ่อมเกียร์ให้ด้วยนะฮะ คัมรี่ทุน 500,000 ขาย 459 พอตั้ง59ตั้ง 639 ลดเหลือ 539 วันนี้เอาไปเลย 459 459 ไม่ต้องพูดเยอะ 459 ครับ X1 ขายแล้ว X1 ขายแล้ว คันนี้ตั้งอยู่เท่าไหร่วะ 639 639 เอาไป
639ครับ
539 เอาไป 539 ครับ โตต้าบีบีตั้ง 559 เอาไป 459 เอาวันนี้เอาไปแล้วกัน วันนี้เอาไป 43
43ถ้วนเลย
43ถ้วน เก็บสีให้อีกรอบคันด้วย เก็บสีให้เหมือนใหม่ด้วย มีคันไหนอีก อีคูปบ่อดำ อีคูปบ่อดำ1,190,000โปรเหลือ1,90,000วันนี้เอาไป1,50,000พอ อีคูปดำ250จอดอยู่ด้านนอกนะฮะ จอดอยู่ด้านนอก 1,050,000 บาทฮะ 1,050,000 บาทฮะ 1,050,000 บาทขอบคุณทุกท่านนะที่คอมเมนต์กันวันนี้มาเดือดๆแล้วไปไวๆนะฮะผมต้องมีการถ่ายรายการของต้องมีนะฮะสำหรับใครที่ดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ช่อง YouTube ด้วยแล้วกดติดตาม Facebook Fanpage อันนี้ด้วยนะฮะกดสั่นกระดิ่งกดติดตามกด See First กด Everything Jingle Bell ทุกอย่างให้กับเราด้วยเป็นกำลังใจด้วยวันนี้ถ้าผมพูดจารุนแรงไปมันเป็น acting ในการทำงานนะฮะแต่เป็นบุคลิกผมจริงๆแบบนี้ฝากกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยคนที่ดู Relive พิมพ์คอมเมนต์รัวๆพิมพ์คอมเมนต์รัวๆเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะฮะยอดวิวผมตกยังไงรบกวนนิดนึงฮะเราเข้าใจว่าเราไม่ใช่ยูทูบเบอร์ฮะแต่เราก็อยากได้ยอดวิวเป็นกำลังใจในการทำงานในการทำคลิปเรื่อยๆของพวกเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะสำหรับผมวันนี้ไปแล้วสำหรับใครที่สนใจพิมพ์คอมเมนต์ไปเลยนะฮะหรือ inbox มาหรือ add ไปที่ Line แอดนะฮะหรือโทร 0852504444 และ Line Official Showroom @30_garagelife มีด้านหน้าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ทุกอย่างให้ไม่ติดเกี่ยวกับโชว์รูมด้วยนะฮะสำหรับผมนี่champ300ไปก่อนมาแบบรวดเร็วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับ